สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้มา พบกับคุณครูนะครับไพวันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ในใบงานครั้งที่เจ็ดนะครับ สาระที่สองเรื่องวัฒนธรรมภาคต่างๆของไทย นะครับมีอะไรไปรับชมกันเลยครับ มาดูภาคเหนือนะครับภาคเหนือมีอะไรบ้างนะครับ มาดูการแต่งกายนะครับ ผู้หญิงนุ่งผ้าสิ้นนะครับเสื้อคอกลมจากผ้าฝ้ายนะครับชายใส่เสื้อหม้อห้อมนะครับมาดู นี่ ผู้หญิงใส่ผ้าสิ้นนะครับเสื้อคอกลมผู้ชายก็ใส่เสื้อหม้อห้อมนะครับ ดูเป็นชาวล้านนาชาวเหนือนะครับ ดูภาษา ภาษาภาคเหนือมีอะไรบ้างครับ ภาษาถิ่นเหนือเช่นอู้หรือพูดนะครับ คำเมือง หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า ภาษาถิ่นพายัพนะครับเป็นภาษาถิ่น ที่ใช้ในภาคเหนือตอนบน หรือภาษาใน อาณาจักรล้านนาเดิมนะครับมักจะพูดกันมากในเชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จังหวัดน่าน จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำพูน ลำปางจังหวัดพะเยา และยังมีการพูด และการผสม ภาษาในบางพื้นที่ของจังหวัดตราด สุโขทัย และเพชรบูรณ์อีกด้วยนะครับ มาดูอาหารนะครับ อาหารจะมีอะไรบ้าง น้ำพริกหนุ่ม นะครับ แคบหมู น้ำพริกอ่อง แกงโฮ แกงฮังเล รับประทานกับข้าวเหนียวนะครับมาดูน้ำพริกหนุ่มพริกอ่องแกงฮังเล นะครับ ส่วนมากภาคเหนือจะทานกับข้าวเหนียวนะครับ มาดูวัฒนธรรมประเพณี มีอะไรบ้างครับ ประเพณี ปอยลูกแก้วนะครับ หรือปอยสางรองนะครับบวชพระลูกแก้วนะครับ ประเพณียี่เป็ง หรือประเพณี งานลอยกระทงนะครับ แล้วก็งานสลากพัดนะครับ มาดู ภาคกลาง การแต่งกายผู้หญิงนะครับ สวมเสื้อแขนยาวคอตั้งนุ่งผ้าสิ้นห่มสบาย ผู้ชายก็จะเป็นเสื้อคอกลม กางเกงครึ่งแข้งนะครับ เหมือนกับในสมัยก่อนนะครับ ดู ภาษา เพราะก็เป็นภาษาไทยกลางนะครับภาษากลางที่เราใช้อยู่นะครับ มาดูอาหาร ภาคกลาง อาหารก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะครับ แกงเขียวหวานพะแนง น้ำพริกปลาทูนะครับรับประทานกับข้าวเจ้านะครับ ภาคกลางเราก็จะรับประทานกับข้าวเจ้านะครับ ก็จะมีต้มยำกุ้งพะแนงน้ำพริกปลาทู นะครับ ต่อมา วัฒนธรรมประเพณีมีอะไรบ้างครับ ประเพณีโยนบัว หรือประเพณีรับบัวโยนบัวนะครับที่ทำในภาคกลางนะครับ ก็จะมีการล่องเรือเอาพระพุทธรูปใส่บนเรือแล้วก็มีการโยนบัวเข้าไปไว้ในเรือนะครับ ประเพณีวิ่งควาย นะครับ ประเพณีวิ่งควาย ต่อมาภาคใต้ครับภาคใต้ การแต่งกาย หญิง ก็จะ เสื้อคอกลมแขนสามส่วนนะครับ ชายก็กางเกงชาวเล ถ้าเป็นหญิงชาวมุสลิมก็จะใส่ผ้าคลุมศีรษะนะครับ นุ่งผ้าสีเตะนะครับต่อมาภาษา ภาษาภาคใต้มีอะไรนะครับมาดู ภาษาถิ่นใต้เช่น คำว่าแรงแรงเป็นคือคำว่าพูดนะครับแรงไปพูด หรือแรงใต้นะครับส่วนกลุ่มคนที่อยู่แถบชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ นิยมพูดภาษายาวี หรือภาษามาเลเซียนะครับ ตัวอย่างภาษาพูด ภาคใต้เช่น แหลงพูดหลอยอร่อยนะครับ ทำไรทำอะไรนะครับ บางท้องถิ่นใช้ภาษายาวีเพราะนับถือศาสนาอิสลาม นะครับ ต่อมาอาหาร อาหาร ภาคใต้ก็จะเป็นแกงไตปลานะครับ แกงเหลือง ข้าวยำน้ำบูดูผัดสตอนะครับ รับประทานกับข้าวเจ้านะครับภาคใต้ก็จะรับประทานข้าวเจ้านะครับ มาดู วัฒนธรรมประเพณีภาคใต้นะครับมีอะไรบ้าง ประเพณีชักพระ ทำบุญเดือนสิบ นี่ชักพระนะครับทำบุญเดือนสิบ แห่ ผ้าขึ้นธาตุนะครับ ต่อมา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่าภาคอีสานนะครับ มีอะไรบ้างการแต่งกายนะครับ หญิง นุ่งผ้าถุงยาวถึงเข่านะครับ เสื้อคอกลมแขนยาวติดกระดุมด้านหน้านะครับ ชาย ก็จะใส่เสื้อติดกระดุมผ่าหน้า นะครับ นุ่งผ้าไหมสโลง นะครับเนี่ยดู การแต่งกายของภาคอีสานนะครับ ต่อมาภาษา ภาษาถิ่นอีสานนะครับเช่น คำว่าเว้า เว้าเป็น คำว่าพูดนะครับเว้าหรือพูดเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับที่ใช้พูดในภาษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของประเทศไทย เป็นภาษาลาวสำเนียงหนึ่งนะครับในสำเนียงภาษาถิ่นของภาษาลาว นะครับมาดูอาหาร อาหารก็จะเป็นลาบนะครับลาบส้มตำน้ำตก แจ่วฮ้อน ปลาร้านะครับรับประทานกับข้าวเหนียวนะครับ ส่วนมากอีสานก็รับประทานข้าวเหนียวนะครับก็มีบางจังหวัดที่รับประทานกับข้าวเจ้าอยู่นะครับข้าวสวยข้าวเจ้าเรานี่นะครับ มาดู วัฒนธรรมประเพณี ประเพณี แห่นางแมวนะครับประเพณีแห่นางแมวของชาว ตะวันออกชาวอีสานนี่เขาเรียกว่าเป็นประเพณีการขอฟ้าขอฝนนะครับ ถ้าปีไหนฝนตก ต้องไม่ตามฤดูกาลนะครับฝนแห้งแล้งก็จะมีการนำแมวมาใส่กรงนะครับแล้วก็แห่ไปรอบหมู่บ้านนะครับ เพื่อเป็นการเป็นความเชื่อนะครับว่าเป็นการขอฟ้าขอฝนนะครับ มาดูบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟก็เป็นประเพณีเดือนหกของชาวภาคอีสานนะครับเป็นความเชื่อนะครับเหมือนกันเป็นการขอฟ้าขอฝนเป็นการเริ่ม บ่งบอกว่าเป็นการเริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนา นะครับ ขอฟ้าขอฝนการทำนาเป็นการบวงสรวงนะครับ ต่อมาไหลเรือไฟนะครับแห่ปราสาทผึ้งนะครับไหลเรือไฟหรือแห่ปราสาทผึ้งนะครับส่วนมากเขาทำที่อุบล นะครับ มาดูผีตาโขนผีตาโขนเป็นประเพณีของจังหวัด เลย นะครับ ผีตาโขนเป็นการ ระลึกถึงบรรพบุรุษครับที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับมาดู วิชาประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์นี่ก็จะมาเรียนรู้เรื่อง พัฒนาการมนุษย์ยุคประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะครับ นักเรียนต้องมาดูก่อนว่าประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยเนี่ยมีทั้งหมด ตอนครูก็จะเอามาของ นี่ครับก็จะมีสมัยอยุธยานะครับเอาตั้งแต่สมัยอยุธยามาเลยนะครับ สมัยอยุธยามีอะไรบ้างอ่ากรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ ราชวงศ์ต่างๆนะครับ ปกครองสืบต่อกันมา เป็นเวลายาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับ มีพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น สามสิบสามถึงสามสิบสี่ พระองค์นะครับทำไมถึงว่า สามสิบสามถึงสามสิบสี่ พระองค์นะครับเพราะ ขุนวรวงศาธิราชนะครับ อยู่ในช่วงของกษัตริย์พระองค์ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า นะครับระยะเวลาครองราชย์เพียงแค่ สี่สิบสอง วันนะครับไม่นาน ไม่ได้รับการยกย่องนะครับ แต่ผ่าน พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ คือได้บรมราชาภิเษกแล้วเป็นกษัตริย์แล้วแต่ไม่ได้รับการยกย่องนะครับ ก็เลยให้ บาง ข้อมูลก็บอกว่า กษัตริย์สมัยอยุธยามีพระมหากษัตริย์สามสิบสามพระองค์นะครับ ก็ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับสามสิบสามหรือสามสิบสี่ก็ได้นะครับผม ต่อมาที่ตั้งนะครับที่ตั้งของอยุธยา อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์มีแม่น้ำหลายสาย นะครับไหลผ่านปัจจุบันอยู่บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าดูในมุมนะครับก็จะเหมือนกับมีแม่น้ำล้อมรอบนะครับเพราะว่าการเลือก เลือกการตั้งพระมหานครสมัยแต่ก่อนนะครับ จะยึดถือเอาแม่น้ำนะครับเป็นที่ตั้ง ทั้งในด้านการคมนาคมขนส่งการติดต่อค้าขายนะครับแล้วก็เป็นการ ป้องกันกรุงได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าจะเข้ามาถึงกรุงเนี่ยมันต้องผ่านแม่น้ำนะครับ ต่อมาผู้ก่อตั้งนะครับ ผู้ก่อตั้งก็จะเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับหรือพระเจ้าอู่ทองนะครับเป็นปฐมกษัตริย์ปฐมกษัตริย์ก็คือเป็นกษัตริย์พระองค์แรกนะครับผู้ทรงสถาปนาแผ่นดินกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นราชธานีเมื่อปีพศหนึ่งแปดเก้าสามนะครับ จนถึงปีพศสองสามหนึ่งศูนย์นะครับ ก็คือเป็นการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีสองสามหนึ่งศูนย์นะครับโดยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ในด้านการปกครองการเมือง การทหารและก็เศรษฐกิจวัฒนธรรม นะครับ มาดู มาดูการดำรงชีวิต ดูการดำรงชีวิตของ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับว่าเขาดำรงชีวิตกันอย่างไรนะครับมาดู ก็คือมีการประกอบอาชีพทำนานะครับเพาะปลูก กับเลี้ยงสัตว์และหาอาหารตามแหล่งน้ำนะครับ บางส่วนมีการค้าขายกับชาวต่างชาติส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ นะครับ มาดู ดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับมีอะไรบ้างโบราณสถานโบราณวัตถุเช่น วัดวังพระราชพงศาวดาร นะครับดูโบราณวัตถุนะครับ โบราณสถานนะครับแล้วก็ พงศาวดาร แล้วก็จดหมายเหตุนะครับ บันทึกความทรงจำทั้งของชาวไทย และชาวต่างชาติ นะครับ ทำให้เราได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของ อาณาจักรของไทยนะครับถ้าไม่มีการจดบันทึกเรื่องราวไว้เราก็จะไม่รู้ว่าข้อความไหนเป็นจริงข้อความไหนเป็นเท็จนะครับ ต่อมา สมัยกรุงธนบุรีนะครับสมัยธนบุรีหรือกรุงธนบุรี นะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางตอนใต้ของกรุงศรีอยุธยา มีแม่น้ำล้อมรอบนะครับมีป้อมปราการป้องกันข้าศึก ไม่ไกลจากทะเลนะครับติดต่อค้าขายกับ ต่างชาติได้สะดวกนะครับมาดู เนี่ยจะเห็นว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบนะครับ ทำให้ข้าศึกที่จะเข้ามาลุกลานนะครับในสมัยกรุงธนบุรี สาเหตุที่พระเจ้าตากสินนะครับได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงธนบุรีก็เพราะว่า ท่านทรงทรงเล็งเห็นว่า กรุง ศรีกรุงศรีอยุธยา นะครับ ทรุดโทรมเกินที่จะ ปรับปรุงบูรณะซ่อมแซมนะครับ ก็เลยได้ย้าย เมืองนะครับมาอยู่เป็นกรุงธนบุรี นะครับ เพื่อป้องกันการลุกลานของข้าศึก นะครับเพื่อเวลาข้าศึกจะผ่านเข้าไปที่กรุงธนบุรีต้องผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับแล้วก็มีแม่น้ำล้อมรอบเพื่อการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาตินะครับ มาดู มาดูผู้ก่อตั้งกรุงธนบุรีคือใครครับ ก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เดิมพระองค์เป็นนายทหารในรัชกาลสมเด็จพระที่นั่ง สุริยาอมรินทร์นะครับ ต่อมาพศสองพันสามร้อยสิบนะครับเกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับพระองค์ได้เป็นผู้นำขับไล่พม่าทหารพม่าที่ยึดกรุงครองกรุงศรีนะครับโดยที่พระองค์ทรงนำทหารนะครับไปรวบรวมไพร่พล ออกไปที่เมืองชลบุรีระยองนะครับแล้วก็ไปที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งในการเดินทางไปนะครับแต่ละเมืองแต่ละจังหวัดเนี่ย ต้องมีการปราบนะครับเพราะว่า เกิดการเสียกรุงศรีแล้วทำให้เกิดการระส่ำระสายนะครับมีเกิดการมีเมืองเล็กเมืองน้อยตั้งตัวเองเป็นใหญ่นะครับ พระองค์ก็ได้ไปรวบรวมไพร่พล ไปตีเมืองจันทบุรีนะครับเพื่อรวบรวมไพร่พล โดยที่พระองค์ ได้ทำการ ปลุกใจทหารนะครับโดยการที่บอกว่า ถ้า ถ้าเรา ไม่สามารถตีเมืองจันทบุรีได้ เราก็จะไม่มีข้าวกินนะครับเพราะพระองค์ใช้สูตรการทุบหม้อข้าวหม้อน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ทหารมีแรงฮึดสู้ถ้าตีเมืองจันทบุรีสำเร็จเราก็จะมีข้าวกินนะครับพอรวบรวมไพร่พลที่เมืองจันทบุรีเสร็จก็ได้เข้ามากอบกู้ไล่ทหารที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยา ได้ภายในเจ็ดเดือนนะครับแล้วก็ ปราบสดาภิเษกเป็นเจ้ากรุงศรีอยุธยา ขึ้นมาปกครองเมืองหลวง นะครับแล้วก็ได้ย้ายเมือง ที่ครูบอกแล้วว่ากรุงศรีอยุธยาทรุดโทรม จนกว่าที่จะ บูรณะซ่อมแซมนะครับก็เลยย้ายไปยังกรุงธนบุรี นะครับ มาดูมาดูการดำรงชีวิตนะครับ มาการดำรงชีวิตของในสมัยกรุงธนบุรีนะครับระยะแรกมีความลำบากนะครับเพราะขาดแคลนข้าว อ่า มีความขาดแคลนข้าวยังไงครับเพราะว่า ใน ยุคของ กรุงศรีอยุธยานะครับ พม่าเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยเป็นเวลา เกือบสองปีนะครับปีกว่าๆแล้วก็ทำให้มีการรวบรวมไพร่พลนะครับ มีการรวบรวมไพร่พลเข้าไปต่อสู้ นะครับกับพม่า เลย ขาดแรงงาน คนที่จะไปปลูกข้าวนะครับ ข้าวก็เลยขาดแคลนคนแรงงานไปปลูกข้าวเพราะว่ามีการรวบรวมไพร่พลนะครับ ทำให้ข้าวขาดแคลนนะครับการเก็บตุนเสบียงก็ไม่มีนะครับมีการรวบรวมไพร่พล เลยทำให้การ ที่ว่าในกรุงธนบุรีช่วงระยะแรกๆอ่ะเป็นการฟื้นฟูเอฟื้นฟูเมืองด้วยนะครับ ก็เลยพระองค์ได้มีการแก้ไขนะครับแก้ไขยังไงในการขาดแคลนข้าวพระองค์ได้นำเงินส่วนพระองค์ของพระองค์เนี่ย ไปซื้อข้าวนะครับ กับ พ่อค้าชาวต่างชาตินะครับเพื่อที่จะมา แก้ไข นะครับเพื่อที่จะให้ราคาข้าวในท้องตลาดมีราคาถูกแล้วก็แจกจ่ายให้ พลเรือนพลเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็น ราษฎรปกติหรือข้าราชการ ไฟฟ้าประชาชน ก็ได้รับการแก้ไขจนสำเร็จนะครับ และได้รับความเจริญด้านต่างๆจากกรุงศรีอยุธยามีชาวต่างชาติเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะครับเช่นชาวจีน มุสลิมโปรตุเกส ทำให้มีหลากหลายวัฒนธรรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ มาดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ โบราณสถานนะครับมีโบราณสถานนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดวารามนะครับพระราชพงศาวดาร นะครับพงศาวดารกรุงธนบุรีนะครับก็เหมือนที่ครูบอกนะครับเป็นเรื่องเล่าเราต้องจด จดไว้นะครับเป็นพงศาวดาร นะครับแล้วก็ หนังสือจดหมายเหตุนะครับจดหมายเหตุมีตั้งแต่การสถาปนาตั้งแต่วันที่ไหนถึง สิ้นสุด นะครับ กรุงธนบุรีนี่มีพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะครับเพราะว่า เป็นการปกครองใน สั้นๆนะครับ ก็คือมีการตั้งกรุงธนบุรีในปีพศสองสามหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็สิ้นสุดใน ปีสองสามสองห้านะครับเพียงระยะเวลาสิบห้าปี นะครับ พระราชวงศ์พระราชวงศ์ก็มีพระองค์เดียวก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ มาดูสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ กรุงรัตนโกสินทร์ก็คือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับทรงสถาปนากรุงเทพนคร หรือกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเป็นราชธานีและทรงสถาปนาราชวงศ์จักรีปกครองราชอาณาจักรไทย นะครับเมื่อ วันที่หกเมษายนนะครับพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีถึงรัชกาลที่สิบนะครับมาดูรัชกาลที่หนึ่งนะครับรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ รัชกาลที่สองก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ รัชกาลที่สามก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สี่ก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้าก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่หกก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เจ็ดก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่แปดก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ ปรเมน ปรเมนทรมหา อนันทมหิดลนะครับรัชกาลที่เก้านะครับก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่สิบพระองค์สุดท้ายก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ดูมาดูที่ตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับที่ตั้งของ รัตนโกสินทร์ ก็อยู่ตรงข้ามนะครับกับกรุงธนบุรีนะครับบริเวณที่ ล่าปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสามารถสาเหตุที่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงย้ายราชธานีจากธนบุรีมาเป็นรัตนโกสินทร์ก็คือ บริบทของกรุงธนบุรีนะครับเป็นเมืองพระองค์บอกว่าเป็นเมืองอกแตกนะครับ เป็นเมืองที่ไม่สามารถขยายได้นะครับไม่สามารถขยายเมืองได้ เพราะว่าต้องผ่านแม่น้ำเข้าไปนะครับคือแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ก็เลยย้ายมาที่ธนบุรีนะครับ และมีการขุดคูเมืองนะครับโดยรอบเพื่อป้องกันข้าศึกนะครับ ขุดคูเมืองไว้ครูก็บอกแล้วว่านะครับว่าอายุทศาสตร์ของการตั้งเมือง ในสมัยเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยอยุธยานะครับธนบุรี บริเวณตั้งแม่น้ำก็จะ ตั้งเมืองก็จะอาศัยแม่น้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นยุทธวิธีทางการรบนะครับ ให้แม่น้ำล้อมรอบเพื่อที่จะข้าศึกจะได้เข้ามา ประชิดตัวได้ลำบากนะครับ ดู การดำรงชีวิตการดำรงชีวิตของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นยังไงบ้างนะครับ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงเลิกทาสนะครับทำให้สังคมมีความเท่าเทียมกัน มีการปรับปรุงด้านการศึกษา การ กฎหมายคมนาคมก็จะมีการรถไฟมีขนส่งรถไฟวิ่งนะครับต่อมามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย ในรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะมา ในใบงานที่แปดต่อไปนะครับขอนักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานส่งครูนะครับขอบคุณมากครับผม